กำเนิดคู่เทพแห่งปารีส ในเวลาเศษเสี้ยวฤดูกาลหมุนผ่านแค่ไม่กี่นัด แค่ไม่กี่นัดจริงๆ แสงเจริญจลัดสาดส่องมาที่แผงเกมรุกของเปแอสเชมีนักเตะอยู่2คนที่เล่นเข้ากันอย่างกับปี่กับขลุ่ย คนหนึ่งเป็นนักเตะที่ดีที่สุดที่โลกเคยมีมา ส่วนอีกคนเป็นนักเตะที่ครั้งหนึ่งเคยมีอีโก้สูง แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปแล้ว เขาเล่นเพื่อทีมมากขึ้น และณเวลานี้ทั้งคู่คือคู่หูนักเตะที่เรียกได้ว่าดีที่สุดในตอนนี้ ด้วยการออกสตาร์ทของสองแข้งจำนวนสถิติที่มันชี้ชัดการมีส่วนร่วมกับประตูที่เอามารวมกันมันมากกว่า 20 ลูก ด้วยฤดูกาลนี้เมสซี่ยิงไป 8 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ ส่วนเนย์มาร์ยิงไป 11 ประตูกับ 7 แอสซิสต์ ทั้งหมดนี้มันคือความอลังการมหากาพย์ความยิ่งใหญ่ที่ทั้งคู่สร้างขึ้นบนเวทีลูกหนังฝรั่งเศสณเวลานี้2กองหน้า2นักเตะเกมรุกที่พร้อมจะถล่มประตูใส่ทีมคู่แข่งอย่างไม่หยุดหย่อน เชื่อไหมว่าครั้งหนึ่งทั้งคู่เคยเล่นด้วยกันที่บาร์เซโลนา เชื่อไหมว่าทั้งคู่เคยแยกจากกันเมื่อหลายปีก่อน และเมื่อตอนที่ทั้งคู่จากกัน ต่างคนต่างสูญเสียฟอร์มที่ดีของตัวเอง มันเหมือนคนที่ไม่เหมือนเดิม มันเหมือนคนที่สูญเสียอวัยวะบางอย่างไป และในช่วงนั้นบาร์เซโลนาพยายามหาตัวแทนของเนย์ม่าร์เพื่อมาเป็นคู่หูคนใหม่ของเมสซี่ และหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จนวันที่เมสซี่นักเตะที่ดีที่สุดเท่าที่บาร์เซโลนาจะมีมาอำลาทีมจากไป และวันนี้ทั้งคู่กลับมาพบกัน ปรากฏการณ์ในโลกลูกหนังจึงเกิดขึ้นอีกครั้ง ในวันที่2กองหน้าที่ดีที่สุดโลดแล่นบนเวทีฝรั่งเศส และทั้งคู่แสดงให้เห็นถึงความเก่งกาจ ความฉกาจฉกรรจ์ในสนาม แสดงให้เห็นว่าทั้งคู่กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเอง และเวลานี้โลกลูกหนังรวมถึงแฟนบอล ต่างตั้งตารอดูความยิ่งใหญ่ของเขาทั้งคู่ และวันนี้เนย์มาร์เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เขาเล่นเพื่อทีมมากขึ้น และตอนนี้คู่หูคู่เทพนรกแตกคู่หูที่ดีที่สุดตลอดกาล คู่หูที่เคยสร้างความสยองเกล้าให้กับกองหลังเมื่อหลายปีก่อนที่บาร์เซโลนาเขากลับมาแล้วที่เปเช่ และหลังจากนี้แฟนบอลทุกคนจะสดุดีความยิ่งใหญ่ของนักเตะคู่นี้ไปอีกนานแสนนาน รายงานโดย Hot Radio หากอยากฟังเรื่องราวที่เกี่ยวกับฟุตบอล อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปจากทางเราได้ก่อนใคร ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปมาถึงจุดๆนี้ ไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ